สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Nightdriver คืนหลอน ซ่อนทางที่ผมไม่ได้เล่นมาเกือบเจ็ดเดือน ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าเล่นยังไง รู้แค่ว่ามีเปิดเพลง ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าต้องเล่นยังไง
ยามค่ำคืนมืดมืด
อุ้ยมียันด้วยวะ
อากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
เออรถมันแรงยังอ่ะ หรือ
แสงไฟสลัว
เปิดเพลงหน่อยเว้ยเปิดเพลงอุ้ย
เงาดำก็คุ้มคุ้ม
เปิดไม่ไม่เงียบเลยเว้ย
ใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝง
แต่เมาส์เร็วๆอ่ะ
คืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทา
ใช่เหรอ
งเจอ
อุ้ย
อะไรแปลกกลัว
ฮู้ เชียร์เพลงโคตรมันอ่ะ
หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆแค่ทางที่เลี้ยวเข้าหาศาลเจ้าพวงมาลัยขอมาคุ้มครองปลอดภัยจากภัยร้ายให้เดินทางถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
อุ้ยมีอันนี้ด้วย วู้
เสียงปีดังก้องกอง ไปในหูเห็นเงาดำ
มีทุเรียนขายด้วยครับมีมวยไทยด้วยนะครับ
ใจ
ระวังช้างป่า
เต้นรัวเหงื่อไหลอาบแก้ม
โอเคครับ
กลัวจนแทบจะจอดรถหยุดพักพักกา
เออ
ยขับผ่านถนนซ้ำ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 บรรยากาศวังเวง
อันนี้ปกติไหมมีรถ ปกติละ
ใจสั่นหวาดกลัวมันมีอะไรติดตามเร่งความเร็วขับผ่านไปไวๆ
อุ้ยไม่มีอะไรเลย ซีบ้าชาย
ภาวนาให้ถึง
คือถ้ามันปกติให้เราไปไหนนะครับทุกคน
ปลอดภัยคืนนี้น่ากลัว
โอเคถ้ามัน
เจ้าพวงมาลัยที่ช่วยคุ้มครองให้เดินทาง
ปกติให้ไปข้างหน้า ถ้าไม่ปกติให้ไปทางซ้ายโอเค เฮ้ยปิดเพลงก่อน มันก็ปกตินี่ใช่ปะ รถมันปกติไหมถ้ามีรถรถคือมีรถมันปกติใช่ไหม โอ้แสบตาเอา เอา เอาเป็นปกติตรงไหนอะคือมันมีรถมันผิดปกติเหรอ เอาได้ไงอะมีรถเสือกมันก็เป็นเรื่องปกติป่าวะ ก็คลิปนี้จะลงวันนี้เลยนะไม่ใช่วันนี้หรอกก็วันนี้แหละวันฮาโลวีนก็ตัดเสร็จปุ๊บลงเลยจบ เพราะมันเป็นวันฮาโลวีน ใช่ไหมวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมเออวันนี้วันสามสิบเอ็ด อยากตัดให้มันลงครับวันฮาโลวีนมาพอดีอะ มีอะไรปะ ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคน บลือโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเมาส์เร็วจัง ปรับก่อน โอ้ ประมาณ อ้าวผมจำ นี่นี่อันนี้สี่ร้อยนะ เล่น ดี วี ไอ สี่ร้อย ปกตินะครับทุกคนไม่มีอะไรเลย มีช้างมาทุกคนว่านี้ไม่ปกติละ ปกติมันไม่ปกติละ แล้วเราต้องรอช้างเหรอ ก้านกล้วยอ่ะเราไปเลยได้ปะ เรา โอเค ไม่ได้นะครับ เฮ้ยช่องมาแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงก็เสียงช้างนี่ นี่ไอ้ปะเถอะเว้ย อันนี้ถือว่าปกติอืมทุยถือว่าไม่ปกติใช่ไหมเพราะมีช้าง ไม่ปกติยังไงวะ สงสัย เว้ยเสียงช้างเหรอเปิดเพลงไว้ดีกว่า เริ่มหลอน
ยามค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาวเหน็บ
อุ้ย เชี่ยตาแดง
ขับรถคนเดียวบนถนน
ฮึบรีบเลย อย่าตาแดงตาแดง
แสงไฟสลัวเงา
บ้าจริง
คุ้นคุ้น
เชี่ยตาแดงออกหลุดออกมาจากก้านกล้วย
ว่ามันมี
ไปทางนี้ดีกว่า
แฝง
ถูกครับเพราะว่าปกติเอ้ยมันผิดปกติ ต้องมาทางนี้นะครับ
ทาง
ว่าแต่เพลงมันดีกว่าทุกคน นี่ไงตีสองแล้ว มาต่อ เราต้องอยู่ในนี้ถึงหกโมงเช้าเหรอใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ อืม มันจะมีอะไรไหมมันเหงาจริงๆอุ้ย อุ้ย อุ้ย ใครวะเนี่ย ทำไมเสาไฟรูปร่างแปลกๆ อุ้ยผมได้ยินเสียง อุ้ย ไททันเหรอ เราเจอก้านกล้วยพอเรายังเจอไททันอีกเอเลนเหรอไม่เบอร์โทร บ้าจริง เราเจอ ไททันแถมเจอก้านกล้วยอีกอะไรวะ อุ้ยมีทั้งก้านกล้วย มีทั้ง นี่เมื่อกี้ผมเห็นไททันตาแดงๆเมื่อกี้เมื่อกี้ใช่ไหมนี่ไงไททัน เดี๋ยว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  เอออย่าเพิ่ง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  เออเว้ย เหมือนไอ้นี่แหละเหมือนไอ้ ไอ้ไอ้ พูดไปมันก็ไม่ดีอ่ะ ไอ้ บอลลมอ่ะ ไอ้หุ่นลมอ่ะหุ่นลมอ่ะเว้ย ไททันว่ะ ผมจะรอดไปแล้วนะทุกคนผมจะรอดไปแล้วผมจะรอดไปผมจะรอดไปผมจะนี่เนี่ย เอ้า อะไรของมันวะ อ๋อ มันจะไปพังวอลไมเรียไง ผิดปกติ เอาอะไรมาปกติวะ เฮ้ย รถเส เหมือนไอ้นี่ ไอ้บอล ไอ้ลมหุ่นลมหุ่นลมหน้าปั๊มน้ำมันอะ <laughs> ไปครับ ตอนนี้เวลาสามโมง เปิดเพลงดีกว่า เปิดทำให้มัน ละเลงหูเนี่ย
ยามค่ำคืนมืดมื้
วู
ดอากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟสลัวเงาดำก็คุ้มคุ้ม
ถูกครับ เฮ้ยทำไมทำไมทำไม
ใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงแฝ
ทำไม กระจกกูเป็นงี้ กูคิดไปเองหรือเปล่า
งคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทา
ทำไมกระจกเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างงี้
ง เจออะไรแปลกกลัว
วู้
หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆแค่ทักให้อย่าเข้าหาศาลเจ้าหัวมาลายขอมาคุ้มครอง
มันมีเลือดตัวนี้ด้วยใช่ปะ
ปลอดภัยจากภัย
ทำไมกระจกผมเป็นอย่างเงี้ย วู้
เสียง ดังก็กอง ไปในหูเห็นเงาดำๆลอยคลาง
ไม่ต้องสงสัยครับไม่ต้องพับจอเดี๋ยวของเอง
ใจ เต้นรัวเหงื่อไหลอาบแก้ม
<laughs> มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย
กลัวแทบจะจอดรถหยุดพัก
ปกติอันนี้ปกติอันนี้ปกติอันนี้ปกติมะม่วง ต้องจำไหม ไม่เป็นคนอ่านด้วย
ขับผ่านถนนซ้ำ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 บรรยากาศวังเวง
ถูกต้องแล้ว บรรยากาศวังเวง
ใจสั่นหวาดกลัวมันมีอะไรผิดตามเร่งความเร็วขับผ่านไปไวๆ
เฮ้ยปกตินะเนี่ยไม่มีอะไรเลย ไป
ภาวนาให้ถึงบ้านโดยปลอด
วู้
ภัยคืนนี้น่ากลัว ขอบคุณเจ้าความอาลัยที่ช่วยคุ้มครองให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภั
เอ้ เอ้ วู้ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ย
โอ้เพลงโคตรมันอะ ไปครับ ฮะ ไม่ปกติตรงไหนวะ ไม่มันปกติตรงไหน ไม่มัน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  anomaly ตรงไหนอะมันผิดปกติตรงไหนอะผมไม่เห็นเลยอะ ล็อกรถได้ไหม มีช้าง อะไรวะ ผมทำอะไรผิดวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกอะไรคนเดินเราแบบแบบวะ อะไรวะผมทำอะไรผิดวะ บืน เฮ้ยอ้า โอ้ย ไปกันต่อครับ คือผมทำอะไรผิดวะทุกคนผมยังไม่รู้เลยนะว่าผมทำอะไรผิด คือมันมันก็ไม่มีอ่ะมันก็เอ้ย น่ะ คือปกติมันต้องเป็นทุเรียนใช่ไหมมันก็เลยผิดปกติ เฮ้อ ใช่เหรอวะ เที่ยวเหรอ แต่นี่ดูไม่มีอะไรนะอันนี้ดูไม่มีอะไร อันนี้ดูไม่มีอะไรนะ แบบ ไม่มีจริงๆอะตรงได้เลยอะ ไม่มีอะไรเลย ใช่ไม่มีอะไรเลย บีบแต่ได้ปะเปิดเพลงเนี่ย เพลงโคตรมันอะ
ยามค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาวเหน็บ
อืม
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟสลัว
ไป
เงาดำปกคลุม
นี่ไงอันนี้คือปกติคือทุเรียนคือปกตินะ ช่วยกันจำแล้วทุกคน โอเคโอเค ปกตินะนี่ปกตินะตอนนี้ยังปกติอยู่ แต่ลายบนจอไม่ปกติเลยไม่ชอบเลยอะ บืน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นี่ไงมันโอ้ย อันนี้คือปกติไหม อันนี้คือปกติ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวทุกคนไม่รู้จะฟังผมพูดไปทำไมก็ผมเปิดเพลงให้ฟังแล้วกันนะทุกคนแบบ อะไรพูดอะไร
ยามค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
ผมเห็นอะไรวะเมื่อกี้
แสงไฟสลัวเงาดำปกคลุมคุมใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงแฝ
ใช่ไหม คงไม่มี คือ มันก่อรถกูไหมไม่หรอก
งคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทาง
มันไม่มาด้วยกันหรอก
เจอ
อืม
อะไรแปลกกลัว
ผมเห็นอะไรบางอย่างเมื่อกี้อะ
หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆแค่ทางที่เลี้ยวเข้าหาศาลเจ้าพวงมาลัยขอบอกคุ้มครองปลอดภัยจากภัยร้าย
มันเกาะอยู่เนี่ย ฮ่า ไม่ปกติวะ ไปเพลงเดียว ไม่ปกติวะ หลีเสียงไม่ได้วะเสียงโคตรดังเลย มาเว้ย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 ไปกันต่อเว้ย อันนี้ผิดปกตินะนี่ผิดปกตินี่ไงนี่ไง รอบที่แล้วก็ประมาณอุ้ยปิดไฟรถได้ด้วยเหรอ เปิดไว้ด้วยอุ่นใจกว่าเยอะ อืม รอบนี้จะมีอะไรปกติบ้าง ไม่รอบนี้จะมีอะไรผิดปกติบ้างดีกว่า อ่าตอนนี้ทุกอย่างปกตินะทุกอย่างปกติ เฮ้ยเปิดกด reset เหรอเปิดกด R กด R คืออะไรกด R กด R คืออะไรกด R คืออะไรกดโอเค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  ตกใจหมดกด R คืออะไรก็ไม่รู้ แล้วกด R จะแบบเปิดเรดิโอไม่ใช่ เฮ้ย ทุกคนว่าอันนี้ ผมว่าอันนี้ปกติอะ ฟันธงเลยผมว่าอันนี้ปกติไม่มีอะไรผิดแปลก แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ไอ้ปกติมันมีสีเขียวตรงนี้ด้วยเหรอวะ โอเค ระแวงเลยวะฮึบเปิดเพลงดีกว่า เพื่อทำให้ใจระเริง โอ้ยยามค่ำคืนมิดเงือน ถูกครับ เอ้ยเอ้ย น่าจะผิดปกตินะ ผิดเถอะ แม่งไฟหากบอยู่ตรงนั้น วู้ เอ้ย วู้ โอเค ไปกันต่อไปกันต่อทุกคนโอ้ยอ่าเปิดเพลงเปิดเพลงกำลังมันเลยกำลังมันเลย ยามค่ำคืนนิดมัวโอ้โห จะลองได้แล้วนะ
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟ
ไปกันต่อเว้ย
คุ้มคุ้มใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝง
ปึ๊บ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 นี่ค่อยๆเลี้ยวซ้ายค่อยๆเลี้ยวซ้ายปุ๊บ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 นี่
หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆแค่ทางที่เลี้ยวเข้าหาศาลเจ้า
ถูกครับ ไม่มีอะไรใช่ไหม
ปลอดภัยจากภัยร้ายให้เดินทางถึงบ้านปล สวัสดิภา
ฮู้
เสียงวีดังก็กอง
อันนี้ไม่มีอะไรนะ
ไปในหูเห็นเงาดำๆลอยควางบนวิญญาณ
เฮ้ยนี่จะปกติจริงเหรอ
ใจ เต้นรัวเหงื่อไหลอาบแก้ม
บ้า
กลัวจนแทบจะจอดรถหยุดพัก
อันนี้คือปกติเหรอ ขอร้องปกติดูยากกว่าไม่ปกติอะ
ขับผ่านถนนซ้ำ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 บรรยากาศวังเวง
ปกติดูยากกว่าอีกอะ
ใจสั่นหวาดกลัวมันมีอะไรติดตามเร่งความเร็วขับผ่านไปไว
ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีอะไรเลยน่าจะปกติปะทุกคน ไม่น่าจะปกติแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยอะ
ภาวนาให้ถึงบ้านโดยปลอดภัยคืนนี้น่ากลัว
ไม่มีอะไรเลย ถูก
โปรดเจ้าความอะไรที่ช่วยคุ้มครองให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัย
อืม ปกติแหละ ฮะ ผิดปกติตรงไหนวะมันมีอะไรผิดปกติอะ อ่ะอีกสักรอบ อะไรวะผิดปกติตรงไหนวะ มันปกติสุดๆเลยนะเว้ยเมื่อกี้ มันผิดปกติตรงไหนวะหาไม่เจอเลยอะ ยากจัง เหมือนได้จับผิดภาพเลย บอกแล้วถ้าจะเอามาเนี่ยก็เอาทางแบบผิดผิดปกติมาแบบเห็นแจ้งๆเลยเนี่ย อันนั้นเมื่อกี้มันดูปกติมากเลยนะ วิเสียแล้วโค้งนี้ไม่อะ อืมมันผิดปกติตรงไหนวะ ร้อนละเปิดแอร์ดีกว่า อ้าวปกติมันไม่มีแสงเหรอ รอบที่แล้วมันมีแสงปะ ใช่รอบที่แล้วเหมือนจะมีแสง ก็เลยอ้าวมันไม่มีแสงแล้วปกติ ไอ้ไฟ แอล อี ดี มันเล่นผมยับเลยวะสีเขียวอะ ไฟ แอล อี ดี มันเล่นผมยับเลย ง่วงจอดพัก ถ้าเขาไม่รักทำไง ทำใจ เฮ้ย หลับในหลับในหลับในก้มดูโทรศัพท์พอดีหลับใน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  หลับในหลับในหลับในโทษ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  ดูโทรศัพท์พอดี ไม่มีอะไรเลย อันนี้ปกตินะอันนี้ปกติอันนี้ปกติอันนี้ปกติ ฮะ ไม่เป็นปกติตรงไหนอะรอบสุดท้ายแล้ว พลาดพอแล้วต้องไปเล่นเกมกับเพื่อนแล้ว อะไรวะ อืมอันนี้ดูให้ทั่วๆแล้วนะ อันนี้มันดูปกติแล้วเนี่ย มันดูปกติ ใช่แล้ววะ ใช่แล้ววะ อ๋อคือมันปกติมันมีไฟใช่ไหม อ่า สรุปมันมีหรือไม่มีวะกูเริ่มไม่แยกไม่ออกแล้วอะไรปกติหรือกูนี่แหละที่เป็นคนที่ไม่ปกติ อะไรวะ อันนี้ได้ปกติ อุ้ย เป็นไง โหดหรือเปล่า อันนี้น่าจะปกตินะทุกคน แม่งกูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ เออ เออ ผมขอถามพูดนะอันนี้ไม่ปกติอันนี้ไม่ปกติ เจอท้าสารไป อะไรวะที่ห้อยหัวไปตั้งเยอะตั้งแยะไปห้อยหัวอะไรตรงนั้นวะ อ่ะทุกคนอาจจะเหงาอะเปิดเพลงให้
ยามค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
ถูกครับ
แสงไฟสลัวเงาดำก็คุ้มคุ้มใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงแฝงคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทาง
อุ้ย
เจออะไรแปลกกลัว หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกแปลกทางที่อยากเข้าหาสันจอกหัวมา
อุ้ย เออมันตามมันตามด้วยว่ะ
ปลอดภัยจากภัย
อุ้ย มีอีกตัว
ให้เดินทางถึงบ้านโดยสวัส
เฮ้ยมันตามไปเร็วจัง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 
เสียงเรียกดังก้อง
เอออย่าเพิ่ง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 พี่พี่ยายเอาหายเชี่ย
ใจ
มันหายปะ
เหงื่อไหลอาบแก้ม
หรือมันอยู่บนรถกูแล้ววะ
ตัวจนแทบจะจอดรถหยุดพัก
หายเอ้ย
ผ่านถนนซ้ำ
อุ้ยมาอีกแล้ว
ซ้ำ
เบรกใส่แม่งเลยเบรกใส่แม่งเลยมาดิเฮ้ย
ใจสั่น
เฮ้ยกูชนกูชนมาดิมาดิเออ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 ใจเย็นพี่พี่พาคุยพี่ พี่ โอ้ยมึงเร็วกว่ารถอีกแล้วน่ะ น่าจะปกติ ปกติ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  อะไรปกติ ไปไปกันต่อดีกว่า เอาเปิดเพลงดีกว่าอุ่นใจ <laughs> โอ้ยอะไรวะ อาจจะบั๊ก แม่งกู ผมกำลังฟังเพลงเพลินๆเลยว่ะ เปลี่ยนไงเป็น บทสวดเฉย อะไรวะ กำลังไพเราะเลยเพลงอ่ะกำลังมันเลยเมื่อกี้โดนผีไล่อ่ะ โอเค โอ้ยอดเลยอ่ะฟังเพลงอ่ะโอ้ย หลวงพี่แฮกวิทยุผมทำไมครับ อันนี้น่าจะปกติผิดปกติเลยเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อืมผิดปกติเลย อะไรวะหลวงพี่ หลวงพี่มาแฮกวิทยุผมทำไมครับผมฟังเพลงมันๆของผมอยู่ ผมก็ฟังเพลงมันๆของผมอยู่นะครับหลวงพี่ ยังอีกยังไม่เอาเพลงกูคืนมาอีก ไปเลยครับ กูไม่เห็นอะกูได้ยินอะ กูเห็นด้วยแหละอะมันก็เห็นแหละ ถ้ามันปกตินะตบเกมคว่ำเลย มาแล้วเว้ย
ค่ำคืนมืด
วู้
อากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
ถูกครับ
สลัวเงาดำก็คุ้มคุ้มใจสั่นหวาดกลัว
อุ้ย หายไปด้วย
มีอะไรแฝง
อุ้ยหายไปด้วย <laughs> มันมากับกูแล้วหรือเปล่าวะ ไม่หรอก ไอ้ไม่เอาจอ สอนจาก เอ้ยเว้ยปกติผิดปกตินะเมื่อกี้ มาเป็นตัวเลย ขาดหัว วู้ ไป เอ้า ยังไม่ไปเหรอยังไม่ทันฮุกเหรอ อุ้ยเจอกันอีกแล้ว
กลัวจนแทบจะจอดรถ ขับกายขับผ่านถนนซ้ำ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 บรรยากาศวังเว
เอ้ย
ง ใจสั่นหวาดกลัวมันมีอะไรติดตามเร่งความเร็วขับผ่านไปไวๆไป
ไปไปไป
ภาวนาให้ถึงบ้านโดยปลอด
<laughs> อะไรวะ
ภัย
เชี่ยเพลงโคตรมันอะ ไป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  โอเคเปิดเรดิโอก่อนเช็คเช็ค โอเคเพลงปกติเช็ค อุ้มนางอุ้มผางอุ้มนางอะไรขอโทษขอโทษขอโทษ เช็ค เช็ค เฮ้ยยากแล้วเนี่ยถ้ามาเป็นแบบ ผิดปกติยากแล้วเนี่ยเฮ้ยถ้ามาแบบปกติเดาไม่รู้เลยนั่นแหละ ไปปกติ ผิดปกติให้หน่อย ไม่เอา ปกตินะเนี่ยอันนี้ปกตินะเนี่ย อันนี้ปกติเลยนะเนี่ยปกติเลยนะเนี่ย ปกติครับอันนี้ เฮ้ย ผิดปกตินะผิดปกติอันนี้ผิดปกตินะอันนี้ผิดปกติปกติทุเรียนอยู่อันที่สองนะปกติ รถกูดับเหรอ ปกติทุเรียนอยู่อันที่สองครับผมจำได้ เป็นไงเป็นไง ผิดปกติเว้ยผิดปกติเว้ย โอ้ยโอ้ย เราจะรอดแล้วแบบทุกคน วู้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผิดปกติครับ ไปเลย เฮ้ย เพลงปกติเช็ค ป้ายปกติเช็ค เราใช้ป่ะเช็ค ใช้เช็คเช็ค ปกติครับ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  ไปเลยเฟรมไครเซอร์ ปกติครับ
เจออะไรแปลก
ปกติครับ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  เออ ปกตินะปกติปกติหมดปกติหมด ใช่ไม่ปกติได้ไหมวะจะได้ดูง่ายๆอ่ะ แล้วก็ปกติเนี่ย
เสียงวีดังก้องกอง
ปกตินะเนี่ย วัดป่า
ลอยความวน
แล้วก็ปกติเหมือนกัน
ใจ เต้นรัวเหงื่อไหล
อะไรวะ
แก้ม กลัวจน
เชื่อมันจะปกติจริงเหรอ
จอดรถหยุดพักพักกาย
มันจะปกติจริงเหรอทุกคน
ซ้ำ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 บรรยากาศวังเวง
มันจะปกติจริงเหรอ
ใจสั่นหวาดกลัวมันมีอะไร
เฮ้ยมันปกติจริงเหรอ
ความเร็วขับผ่านไป
โอเค
ไว
ปกติ
ภาวนาให้ถึงบ้าน
ไปภาวนาให้ถึงบ้าน เรือนอย่างปลอดภัย ถ้าไม่ใช่ออกเกมละ พอไม่เล่นแล้ว อะไร ไม่เล่นแล้ว